สนิมตัวร้ายกับเจ้าชายเมทัลชีทสนิมตัวร้ายตัวการที่ทำลายหลังคาทำให้หลังคาของเราดูโทรมแต่ไม่ต้องห่วงเรามีเจ้าชายเมทัลชีทที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ นี่คือเจ้าชายเมทัลชีทที่ทั้งแข็งแรงและทนทานกันสนิมได้ดีเยี่ยมกับหลังคาเมทัลชีท Polar Cool ทนแดดทนฝนไม่ต้องกลัวสนิมอีกต่อไปสนิมหมดไปมาเปลี่ยนหลังคาของคุณให้แข็งแรงกับวัสดุที่กันสนิมได้ดีเยี่ยมทนทานต่อทุกสภาพอากาศหลังคาเมทัลชีท Polar Cool ไม่เพียงแค่กันสนิมแต่ยังช่วยให้บ้านเย็นสบายและดูดีติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยากและจะทำให้บ้านของคุณดูสวยใหม่ในทุกฤดูเปิดใจให้หลังคาเมทัลชีท Polar Cool รับรองไม่ผิดหวัง